มึงมานั่งทำไม
ฮะ
นั่งทำไม
เจี๊ยบทำไมไม่ไปรอฉากนู้นเล่า
เออ
นั่งต่อบท
โอ้โห
พี่ ไม่ใช่
ต่อบทจะมาคุยนี่ต่อราคาหมอนวดยังไม่พูดเลย
เฮ้ยถามว่ามันคืออะไรเฮ้ยทำไมมันเงียบแบบนี้วะไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอ่ะแล้ววันนี้ร้านเราอ่ะ
มึงทำอะไรเจี๊ยบ
จะมีค่าใช้จ่าย ต่อบทไงพี่
ท่องเบาๆท่องเบา
อะไร
ตรงนี้เขาเล่นก่อนเอาไปก่อนไป
ผมต้องเล่นกับพวกคุณนะครับ
เดี๋ยวเอาไปก่อนไป
อ้าวแล้วไอ้พวกนั้นมันเล่นกับผมหรือไงล่ะ
ตรงนี้เขาเปิดบทตรงนี้เล่นตรงนี้
เอานี่เล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ตัวแข็งๆเอาไป
แล้ว เอ็กต้าเป็นต่อไปไงพี่แจ๊บ พี่เล่าให้ฟังตอนกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวไปต่อไอ้พวกนั้นดีกว่า ไอ้พวกนั้นมันต้องเล่นกับกูด้วย
พอแล้วพอแล้วเมียลูกเมียดูอยู่ที่บ้านเดี๋ยวก็บ้านแตก
กูจะไม่ได้เล่นเป็นต่อเพราะพวกมึง
เมียกลัวเมียไหม
ไม่กลัวครับ
เคยเวลาเมียด่าแล้วเคยเถียงเมียไหม
ก็มีเถียงบ้างถ้า
ส่วนมากเถียงสู้ได้ไหม
อะไรของคุณครับ
โอ้ยเถียงเพราะมากเลย
อะไรของคุณครับคุณอย่าเยอะกับผมนะครับแล้วผมไม่ไหวจริงๆผมจะไปจากคุณนะครับ
แล้วเป็นไงพี่เขาไปไหม
กูก็ไปทุกครั้ง
แล้วพี่เจี๊ยบยังหักโทรศัพท์อยู่ไหมดูนะ
โมโหเมีย
ยังโมโหเมียหักโทรศัพท์ไหม
อันนั้นรุ่นสตาร์แท็กอะหักได้ ได้หลักฐานซะแล้วโยนซิมลงในน้ำ
โอ้
อย่าให้นะถ้าถึงซิมแตกนี่อย่าไปไว้ใจนะฮะอย่าให้เหลือขดลวดสักนิดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มันกู้ได้
ขดลวดเห็นว่าแต่ก็ยอมเขาเพศแม่
ใช่
มีเมียดีเปรียบเสมือนมีแม่
แต่ถ้ามีเมียแย่ๆ
อย่ามีเลยเมีย รักเมียเรา
ชูเมียเราทนุบำรุงไม่ให้โทมสมเป็นเมียของเราเราช้าก็ฝ่ายก็เย็นก็ เราช้าก็ฝ่ายก็เย็นก็พี่เมียน้องเมียถ้าไม่เพียเราก็ หากพ่อตาตายแม่ยายอยากจะ
ให้ยายใจกล้าแก้ผ้าให้กู แม่ยายคนดี
แม่ยายสวย
ชอบอีกแล้ว ชอบอีกแล้วชอบอีกแล้ว เดี๋ยวขอตาย
ทำไมไม่สอนหนูบ้าง
ตับใหญ่มึงจำไม่ได้หรอ
เบรกกินข้าวอะตอนกินข้าวสะกิดหนูก็ได้
ไม่เอา
จะได้ไปซ้อมรออาจารย์ ข้ามลองเจอแต่เมียเจอแต่เมียมาเพียงหัวใจ
เอ้าปิดประตูกามุ้งแม่เมียยังตามมาได้
หนีขึ้นบนหลังคา
ว้ายเมียยังมากวนใจ
เอาจัดนี้เมียให้พ้น
มันต้องใช้วิธีใหม่ๆ
เอาจับเมียปุ๊บ
เตะเมียปั๊บเมียบีบปั๊บนอนหลับสบาย
แม่ยายใจกล้าแก้ผ้าให้กู
เลยไปแล้วเลย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.